เธอคือแค่ตำรวจหญิงธรรมดาแต่ในวันประชุมใหญ่ เธอลุกขึ้นจับเจ้านายตัวเองต่อหน้าทุกคน พร้อมคำพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจหรือกฎหมาย แต่มันคือการต่อสู้ของคนตัวเล็กกับระบบที่ใหญ่เกินไป เรื่องจริงที่สะเทือนทั้งองค์กร และอาจเปลี่ยนประเทศนี้ไปตลอดกาล อย่าแม้แต่จะขยับไปไหน เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องทบทวนคำว่า ความยุติธรรม ใหม่ทั้งหมด ห้องประชุมใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูง แสงไฟนีออนสว่างจ้า แต่บรรยากาศกลับอึมครึม ทุกคนกำลังรอฟังรายงานลับ เสียงเคาะส้นรองเท้าของตำรวจหญิงคนหนึ่ง ดังก้องไปทั่วห้อง เธอเดินเข้ามาด้วยสีหน้าแน่วแน่ สายตาเฉียบคมจับจ้องไปยังชายคนหนึ่ง รองผู้บัญชาการตำรวจที่นั่งอยู่หัวโต๊ะ เธอชื่อ ร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์ เจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษ เธอหยิบแฟ้มสีดำขึ้นจากกระเป๋า และวางมันลงกลางโต๊ะด้วยแรงที่ทำให้เอกสารสั่นไหว ทุกสายตาหันมามองเธอ บ้างแปลกใจ บ้างตื่นตระหนก ไม่มีใครพูดอะไร เธอเปิดแฟ้มอย่างช้าๆ รูปถ่ายจำนวนหนึ่งถูกดึงออกมา ภาพของรองผบ.ตำรวจกำลังนั่งอยู่กับนักธุรกิจต่างชาติ แลกเปลี่ยนถุงเอกสารกันในห้องส่วนตัว วันที่และเวลาชัดเจน เธอยืดตัวตรง กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขออนุญาตใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐ ฉันขอจับกุมรองผู้บัญชาการตำรวจในข้อหารับสินบนและแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม เสียงในห้องเงียบลงทันที เงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจ และเสียงหัวใจของแต่ละคนที่เต้นรัว รองผบ.ตำรวจลุกขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด เขากวาดตามองรอบห้อง ไม่มีใครกล้าสบตา ร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์ก้าวเข้าไปใกล้ หยิบกุญแจมือจากเข็มขัด และล็อกเข้ากับข้อมือของเขาอย่างแน่นหนา เธอพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน ในประเทศนี้ไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหนถ้าทำผิดก็ต้องรับผิด ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงค้าน มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งและแหลมคม มือที่สั่นของรองผบ.ตำรวจ ไม่อาจซ่อนความกลัวได้ ทุกย่างก้าวของเขาขณะถูกนำตัวออกจากห้อง คือบทพิสูจน์ของความกล้าหาญของหญิงคนหนึ่ง เธอหันกลับไปยังโต๊ะประชุม มองเจ้าหน้าที่คนอื่นที่ยังนั่งนิ่ง และพูดประโยคสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนต้องหลบสายตา นี่ไม่ใช่แค่การจับกุม แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ขององค์กรเรา เสียงประโยคสุดท้ายของร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์ยังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคน ราวกับถูกปลุกให้ตื่นจากฝัน แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว ผู้บังคับบัญชาหลายคนมองหน้ากัน สีหน้าแสดงความลังเล บางคนหลุบตาลง บางคนเริ่มกังวลว่า สิ่งที่ตนเองเคยกระทำไว้ จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาในไม่ช้า หทัยรัตน์ไม่พูดอะไรอีก เธอก้าวเดินออกจากห้องประชุม เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัด ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และความกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง เมื่อเธอเดินถึงโถงทางเดินหน้าห้อง ทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนอีกสี่นาย ในชุดสุภาพแต่มีอาวุธติดตัว ยืนรอพร้อมเอกสารหมายจับ รองผบ.ตำรวจถูกส่งต่อให้ทีมปฏิบัติการ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ ริมฝีปากแห้งผาก และดวงตาที่ไม่กล้าสบใคร ตลอดทางที่เดินผ่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยเคารพเขา หลีกทางให้อย่างเงียบๆ บางคนหลบตา บางคนยกมือไหว้เพียงเพื่อรักษามารยาท ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครพูดอะไร เมื่อประตูลิฟต์ปิดลง เสียงถอนหายใจจากหลายคนก็ดังขึ้นพร้อมกัน คล้ายกับปลดปล่อยความตึงเครียดที่สะสมมานาน ขณะเดียวกัน หทัยรัตน์ยังคงยืนอยู่คนเดียวหน้าประตูห้องประชุม เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ข่มความสั่นสะท้านในอก เธอไม่ใช่หุ่นยนต์ เธอก็มีความกลัว แต่เธอเลือกที่จะกล้าหาญ เรื่องทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน เธอใช้เวลากว่า แปด เดือน ในการรวบรวมหลักฐาน ต้องเสี่ยงทั้งชื่อเสียง และแม้แต่ชีวิตของตัวเอง คืนแล้วคืนเล่า เธอนั่งเงียบอยู่ในห้องทำงาน วิเคราะห์ภาพถ่าย แอบถ่ายเอกสาร และเก็บบันทึกเสียงจากการพบปะลับๆของชายที่เคยเป็นทั้งเจ้านาย และอดีตฮีโร่ขององค์กร เธอเคยเคารพเขา แต่ความจริงที่พบทำให้ทุกอย่างพังทลาย ข้างนอกอาคารตำรวจ สื่อมวลชนเริ่มรวมตัว ข่าวการจับกุมเริ่มแพร่กระจาย ไวราวกับไฟลามทุ่ง โทรศัพท์ของหทัยรัตน์สั่นไม่หยุด ข้อความจากเพื่อนร่วมงานบางคนส่งมาว่า ระวังตัวนะ บางคนส่งแค่คำว่า กล้าหาญมาก แต่ก็มีอีกหลายสายที่โทรมาโดยไม่พูดอะไรเลย เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่ตอนจบ แต่คือการเริ่มต้นของความตึงเครียดรอบใหม่ เธอกำลังจะกลายเป็นศัตรูของหลายคน ทั้งที่เธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในวันถัดมา หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ ลงรูปของเธอกับภาพตอนจับกุม หัวข้อข่าวมีทั้งยกย่องและตั้งคำถาม บางฉบับพาดหัวว่า ตำรวจหญิงใจเด็ด บางฉบับกลับเขียนว่า ทำเกินกว่าเหตุ สังคมเริ่มถกเถียง บางคนชื่นชม บางคนไม่พอใจ เพราะรองผบ.ตำรวจมีเครือข่ายอำนาจที่แผ่กว้าง หทัยรัตน์เดินเข้าสำนักงานตามปกติ แต่สายตาที่มองมานั้นไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยการจับจ้อง คำพูดลับหลัง และความหวาดกลัวที่ไม่มีเสียง แต่เธอไม่หวั่นไหว ในมือของเธอยังมีแฟ้มอีกหลายเล่ม ยังมีชื่ออีกหลายชื่อ ที่ต้องถูกเปิดเผย เมื่อเธอเดินผ่านแผนกข่าวกรอง ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง วางแก้วกาแฟลงแล้วพูดกับเธอเบาๆ เธอรู้ใช่ไหมว่าคนพวกนั้นจะไม่ปล่อยเธอไว้ เธอหยุดเดิน ยิ้มบางๆแล้วตอบกลับ ฉันไม่ได้ทำเพราะคิดว่าจะปลอดภัย ฉันทำเพราะไม่อยากให้ลูกหลานเราโตมาในระบบเน่าๆแบบนี้ คำพูดนั้นทำให้ชายคนนั้นนิ่งไป ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แล้วกลับไปทำงานของเขา ภายในหนึ่งสัปดาห์ เจ้าหน้าที่อีกสองนายถูกสั่งย้ายกระทันหัน คาดว่าเกี่ยวข้องกับคดีเดียวกัน ข่าวลือแพร่สะพัดว่าหัวหน้าหน่วยสืบสวนคนใหม่ ไม่พอใจกับการกระทำของหทัยรัตน์ แต่เธอก็ยังคงทำงานต่อไป เธอรู้ว่าเธอกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยกับดัก แต่ก็ไม่มีเจตนาจะหันหลังกลับ คืนหนึ่ง หลังจากเลิกงาน เธอเดินไปยังลานจอดรถที่มืดสลัว ขณะที่เธอกำลังจะไขกุญแจรถ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ดังมาจากด้านหลัง เสียงกระทันหันนั้น ไม่ได้ดังแบบธรรมชาติ มันชัดเจนเกินไป เหมือนจงใจให้เธอได้ยิน หทัยรัตน์ไม่หันกลับทันที เธอเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋า ปลดล็อกกลไกปืนสั้นประจำตัว และหันกลับอย่างรวดเร็ว เงามืดของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ห่างจากเธอไม่ถึงสามเมตร ใบหน้าเขาถูกซ่อนไว้ด้วยหมวกคลุมหัว และมือข้างหนึ่งถือกระดาษแผ่นหนึ่ง เขายื่นมันมาให้เธอ โดยไม่พูดอะไรเลย แล้วหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ เธอรับแผ่นกระดาษนั้น ในใจเต้นแรง มันไม่ใช่แค่คำขู่ธรรมดา แต่คือคำเตือนที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ หยุดเธอก่อนที่ใครสักคนจะไม่กลับบ้าน หทัยรัตน์กำแผ่นกระดาษแน่น ใบหน้าของเธอเรียบเฉย แต่ในใจเกิดคลื่นซัดกระหน่ำ นั่นคือสัญญาณว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริง ใกล้เกินกว่าที่ใครบางคนจะยอมให้เดินต่อไปได้ ร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์ยืนอยู่กลางลานจอดรถ ลมค่ำคืนพัดวูบผ่าน แต่ไม่อาจทำให้ความหนาวเย็นในอกเธอลดลงได้ มือที่กำกระดาษแน่น ชื้นไปด้วยเหงื่อ สายตาของเธอมองไปรอบๆ แต่ลานจอดรถเงียบสนิท มีเพียงไฟสลัวจากเสาไฟที่ส่องรางๆ เธอพับกระดาษเก็บ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาพันตำรวจเอกอธิวัฒน์หัวหน้าหน่วยสอบสวนที่เธอไว้ใจที่สุด เสียงปลายสายรับสายช้า แผ่วเบาเหมือนคนเพิ่งตื่น หทัยรัตน์ดึกแล้วนะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่อ้อมค้อม มีคนส่งข้อความเตือนฉันที่ลานจอดรถ ปลายสายเงียบไป ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงหนัก เธอกำลังเข้าใกล้จุดเสี่ยงมากเกินไปแล้ว คนกลุ่มนั้นมีอิทธิพลลึกกว่าที่เราคิดไว้มาก แต่เราก็มีหน้าที่เหมือนกัน เธอตอบทันที น้ำเสียงไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย ใช่แต่นักสืบที่ตายไปก่อนจะถึงศาลก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับกระบวนการยุติธรรมหรอก คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้เธอลังเล แต่ยิ่งยืนยันกับตัวเองว่า เธอไม่มีทางถอย วันรุ่งขึ้น เธอเดินทางไปที่สำนักงานอัยการ พร้อมกับหลักฐานชุดใหม่ เอกสารทางบัญชี ที่แสดงถึงการโอนเงินผิดปกติ จากบริษัทรับเหมาภาครัฐ เข้าสู่บัญชีลับที่เกี่ยวข้องกับรองผบ.ตำรวจและพรรคการเมืองบางพรรค เจ้าหน้าที่อัยการใช้เวลากว่าสองชั่วโมง ไล่ดูเอกสารทีละหน้า สีหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆ คุณรู้ใช่ไหมว่าถ้าส่งเรื่องนี้ขึ้นชั้นศาล จะไม่ได้มีแค่ตำรวจที่ถูกลากลงมาหทัยรัตน์พยักหน้า ฉันพร้อมแล้ว เมื่อเธอเดินออกจากสำนักงาน เธอไม่รู้ตัวเลยว่า มีรถยนต์สีดำคันหนึ่งกำลังขับตามหลังเธออย่างช้าๆ วันนั้นทั้งวัน ทุกครั้งที่เธอมองกระจกหลัง รถคันเดิมยังคงตามเธออยู่ บางครั้งหายไป แต่ไม่เกินชั่วโมงก็โผล่มาอีก เธอตัดสินใจไม่กลับบ้าน เปลี่ยนเส้นทาง ขับเข้าไปยังลานจอดรถของห้างเก่าแห่งหนึ่ง เธอจอดรถไว้กลางลาน แล้วแอบดูจากมุมเสา รถคันสีดำค่อยๆเข้ามาใกล้ แล้วดับเครื่อง ไม่มีใครลงมา แต่ภายในไม่ถึงสองนาที โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เบอร์ไม่ปรากฏชื่อ เธอลังเลก่อนจะรับ เสียงปลายสายแหบพร่า แต่ชัดเจนว่าเป็นชายวัยกลางคน เธอกำลังขุดหลุมฝังตัวเอง ยังมีทางเลือกถ้าเธอหยุดตอนนี้หทัยรัตน์ไม่ตอบทันที เธอเงียบไปหลายวินาที ก่อนจะพูดด้วยเสียงนิ่ง ถ้าฉันหยุดตอนนี้คนผิดจะยิ้มคนดีจะกลัว ฉันรับไม่ได้ ปลายสายหัวเราะเบาๆ งั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นสายก็ถูกตัดไป เธอกลับขึ้นรถ ขับออกจากลานจอดด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แต่สายตาของเธอยังคงแน่วแน่ เมื่อกลับถึงสำนักงาน เธอเริ่มย้ายข้อมูลทั้งหมดขึ้นระบบคลาวด์หลัก พร้อมส่งสำเนาให้กับนักข่าวสืบสวนอิสระ ที่เธอเคยช่วยเหลือเมื่อหลายปีก่อน ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ปล่อยข่าวพวกนี้ทันที เธอเขียนข้อความแนบไว้ในอีเมล คืนต่อมา เธอนั่งทำงานจนดึก เสียงในสำนักงานเงียบลง มีเพียงเสียงเครื่องปริ้นที่กำลังพ่นเอกสารออกมาอย่างช้าๆ ขณะที่เธอกำลังลุกไปหยิบเอกสาร ไฟทั้งชั้นก็ดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิทในเสี้ยววินาที เธอคว้าปืนที่วางบนโต๊ะทันที ขยับตัวชิดกำแพง หัวใจเต้นถี่ เสียงฝีเท้าเบาแต่แน่นอน กำลังเข้าใกล้จากทางเดินด้านนอก แสงจากไฟฉายมือถือกวาดผ่าน ส่องแสงจางๆเข้ามาใต้ประตู เธอหยิบโทรศัพท์ เปิดโหมดบันทึกเสียง และกระซิบลงไปเบาๆ ชั้น สิบห้า สำนักงานสอบสวนลับกำลังถูกบุกรุก เสียงประตูเปิดช้าๆ เงาร่างของชายสองคน ถืออาวุธเข้ามาอย่างระวัง แต่หทัยรัตน์ไม่รอให้พวกเขาลงมือก่อน เธอลั่นไกปืน เสียงปืนดังสะท้อนในความมืด ชายคนแรกล้มลงทันที อีกคนรีบหลบหลังโต๊ะ ตอบโต้ด้วยการยิงสวนกลับ กระจกแตก เศษไม้กระเด็น แต่เธอเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว และลั่นไกอีกครั้ง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด บ่งบอกว่าเธอยิงเข้าเป้าสองนัด เมื่อไฟสำรองเปิดขึ้น เจ้าหน้าที่เวรยามก็วิ่งขึ้นมาถึง ภาพที่เห็นคือร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์ยืนอยู่กลางห้อง ท่ามกลางซากกระจก และชายสองคนที่นอนแน่นิ่งกับพื้น ไม่มีคำอธิบายใดที่ชัดเจนกว่าสิ่งที่เห็น เธอถูกพาไปสอบสวนตามระเบียบ แต่เมื่อกล้องวงจรปิดถูกเปิดดู ก็ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นการลอบสังหาร ไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่การเกินกว่าเหตุ ข่าวการถูกลอบทำร้ายแพร่สะพัด ผู้คนเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า การเปิดโปงคดีนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือคอร์รัปชันธรรมดา แต่มันคือสงครามลับของคนกล้า กับเครือข่ายอำนาจใต้ดิน แต่หทัยรัตน์ก็ยังไม่หยุด เพราะเธอรู้ว่าเกมนี้ยังไม่ถึงบทสุดท้าย รุ่งเช้าหทัยรัตน์เดินทางมาถึงสถานีตำรวจ สวมเสื้อเกราะกันกระสุนใต้เครื่องแบบ แม้เมื่อคืนจะรอดมาได้ แต่เธอรู้ดีว่าภัยยังไม่จบ เธอก้าวเข้าไปในห้องประชุมเล็ก ซึ่งทีมสอบสวนของเธอกำลังรออยู่ แววตาทุกคนเปลี่ยนไป จากความลังเลเป็นความเคารพ บนโต๊ะมีแผนที่เมือง จุดแดงเล็กๆกระจายอยู่หลายแห่ง มันคือเส้นทางการเงินที่พัวพันกับขบวนการใต้ดิน และเครือข่ายตำรวจข้าราชการนักการเมืองหทัยรัตน์ชี้ไปยังจุดหนึ่ง ที่นี่คือศูนย์บัญชาการลับของเครือข่าย เราจะลงพื้นที่คืนนี้ แผนเราจะเร็วเงียบและไม่มีช่องให้หลุด เสียงของเธอหนักแน่น ทุกคนพยักหน้า ไม่มีใครปริปากค้าน กลางดึกวันนั้น ขบวนรถสายตรวจพิเศษ แล่นเข้าเขตโกดังร้างชานเมือง ไฟทุกดวงดับลงก่อนถึงเป้าหมาย เพื่อไม่ให้คนด้านในรู้ตัวหทัยรัตน์ถือปืนพกประจำกาย สัญญาณวิทยุเงียบ เธอออกคำสั่งเพียงด้วยมือ ทุกทีมกระจายกำลัง ล้อมโกดังจากสี่ทิศ กล้องอินฟราเรดบนโดรน แสดงให้เห็นเงาคนหลายคนเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เมื่อทุกอย่างพร้อม เธอยกมือขึ้น แล้วลดลงทันที เสียงระเบิดแฟลชดังสนั่น แสงวาบเจิดจ้า ทีมบุกพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว เสียงตะโกนเสียงเท้าเสียงปืน ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงสามนาที โกดังกลายเป็นสนามรบชั่วขณะ แต่เมื่อฝุ่นควันจางลง เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด ไม่มีตำรวจเสียชีวิต มีเพียงผู้ต้องสงสัยหลายราย ที่ถูกจับในสภาพต่างกันไป ในจำนวนนั้น มีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง สวมสูทราคาแพง หน้าตาคุ้นเคย หทัยรัตน์เดินเข้าไปใกล้ สบตากับเขา เขาคือพลตำรวจโทภัทรพงศ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจ ที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อห้าปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเขายังอยู่เบื้องหลังองค์กรเงานี้ เขายิ้มเย็น พูดเบาๆแค่ให้เธอได้ยิน เธออาจจะชนะวันนี้ แต่เธอไม่มีทางชนะเกมทั้งหมดนี้หรอก หทัยรัตน์ไม่ตอบ เธอเพียงมองหน้าเขานิ่ง ก่อนจะหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่คนข้างๆ แจ้งอัยการเตรียมหมายจับขั้นต่อไป ภาพเหตุการณ์ถูกรายงานผ่านสื่อ ชื่อของหทัยรัตน์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จากตำรวจหญิงธรรมดา กลายเป็นผู้เปิดโปงขบวนการคอร์รัปชันระดับประเทศ สื่อบางสำนักยกย่องเธอว่าเป็นหญิงเหล็ก บางคนกลับกล่าวหาว่าเธอเป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่ไม่ว่าเสียงรอบข้างจะเป็นอย่างไร เธอยังคงเดินหน้า ไม่มีแม้แต่วันเดียวที่เธอหยุด จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเอกสารลับฉบับหนึ่ง ถูกส่งเข้ามายังกล่องจดหมายส่วนตัวของเธอ ภายในนั้น มีภาพถ่ายที่ไม่เคยเปิดเผย ชื่อบัญชีธนาคารที่เชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง รวมถึงบันทึกการประชุมลับ ที่ยืนยันว่าแผนการทั้งหมด มีผู้มีอำนาจระดับรัฐมนตรีอยู่เบื้องหลัง หทัยรัตน์วางเอกสารลง เธอนิ่งไปนาน ลมหายใจช้าลง เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงภารกิจ แต่มันกำลังกลายเป็นสงคราม แต่เธอก็ลุกขึ้น คว้าเสื้อคลุม และเดินออกจากห้องทำงาน พร้อมแผ่นกระดาษในมือ เพราะเธอรู้ว่า เงามืดจะไม่มีวันหายไป ถ้าไม่มีใครกล้าฉายแสงเข้าไปในมัน ร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์เดินออกจากอาคารสำนักงาน พร้อมเอกสารลับในมือ ลมค่ำพัดแรง แต่เธอไม่ยอมหยุด เธอขับรถตรงไปยังห้องทำงานของพลเอกณัฐวุฒิ นายทหารนอกราชการผู้ที่เคยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของพ่อเธอ และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เธอไว้ใจได้ในระดับประเทศ ห้องทำงานของเขาอยู่ในบ้านไม้สองชั้น ห่างไกลจากใจกลางเมือง เต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารและกลิ่นชาอ่อนๆ เมื่อเธอวางเอกสารลงตรงหน้าเขา ชายชรามองผ่านแว่นสายตาอย่างพินิจ พลิกหน้าเอกสารอย่างระวัง แววตาของเขาเปลี่ยนไปทันทีที่ถึงหน้าสุดท้าย ชื่อพวกนี้ เสียงของเขาแหบพร่า บางคนยังอยู่ในคณะรัฐมนตรีบางคนอยู่ในกระทรวงยุติธรรม หทัยรัตน์พยักหน้า และทุกคนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของผู้พิพากษาท่านนั้นเมื่อปีที่แล้ว เขาหลับตา ถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เธอรู้ไหมว่าถ้าเปิดโปงเอกสารนี้ มันจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวผบ.ตำรวจ ฉันรู้ เธอตอบทันที มันจะเปลี่ยนประเทศนี้ไปตลอดกาล เขาลุกขึ้น เดินไปหยิบกล่องเหล็กจากตู้ลับ หยิบสมุดบันทึกเก่าๆออกมาเล่มหนึ่ง พร้อมกับกุญแจเล็กๆ ในนี้คือหลักฐานเส้นทางเงินที่เชื่อมโยงกับโครงการก่อสร้างหลายโครงการทั่วประเทศ ที่พวกมันใช้ฟอกเงิน เขาวางมันลงบนโต๊ะ ถ้าเธอจะเดินต่อเธอต้องเปิดเผยทั้งระบบ หทัยรัตน์รับเล่มบันทึกมา มือของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้านั้นไม่มีทางกลับ เธอออกจากบ้านในตอนดึก รถของเธอแล่นบนถนนเปลี่ยว สองข้างทางมีเพียงแสงไฟถนนที่กระพริบรีรี ทันใดนั้น รถกระบะสีดำปรากฏขึ้นข้างหลัง ใกล้เกินกว่าปกติ ขับตามติดอย่างผิดสังเกต เธอเร่งความเร็ว แต่รถคันนั้นเร่งตาม ไม่มีป้ายทะเบียน เธอเปลี่ยนเลน รถคันนั้นยังคงอยู่ ไม่มีสัญญาณถอย เสียงลมหายใจของเธอเริ่มถี่ แต่เธอไม่แสดงความตื่นกลัว เธอขับเข้าซอยแคบ วนไปอีกสองแยก ก่อนจะเลี้ยวเข้าอู่ซ่อมรถเก่าแห่งหนึ่ง ไฟในอู่ดับ แต่เธอกับเจ้าของอู่รู้กันดี นี่คือสถานที่หลบภัยที่ใช้ตั้งแต่สมัยพ่อของเธอยังมีชีวิต รถของเธอเลี้ยวเข้าในอู่ ประตูเหล็กปิดลงทันที เสียงรถกระบะแล่นผ่านไป ช้าๆ แล้วเงียบหาย เจ้าของอู่ ชายวัยห้าสิบผิวคล้ำ พูดเสียงเบา พวกมันเริ่มรู้ตัวแล้ว เธอพยักหน้า วางเอกสารทั้งหมดลงบนโต๊ะ แล้วหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมาเสียบกับคอมพิวเตอร์เก่า ไฟล์เสียง คลิปวิดีโอ ภาพถ่ายจากโดรน และหลักฐานการโอนเงิน ทั้งหมดถูกถ่ายสำรองอีกชุด เธอเก็บไว้ในอุปกรณ์สำรองสามชุด และส่งไปยังนักข่าวอีกสองคนที่ไว้ใจได้ หนึ่งในนั้นอยู่ต่างประเทศ ข้อความของเธอแนบมาด้วยแค่สองประโยค ถ้าฉันเงียบหายไปเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจงปล่อยข้อมูลนี้ทันที รุ่งเช้าวันต่อมา โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เบอร์ที่ไม่ปรากฏชื่อ เธอรับสาย เสียงจากปลายสายคุ้นเคย แผ่วเบาแต่มั่นคง เธอทำให้พวกมันกลัวแล้ว หทัยรัตน์ แต่ยังไม่พอที่จะล้มพวกมัน แล้วต้องทำยังไง เธอถามกลับ ต้องเปิดโปงกลางที่สาธารณะที่มันควบคุมไม่ได้ เธอนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยขึ้นช้าๆ ถ้างั้นฉันจะพูดกลางงานแถลงข่าวของสตช.เสียงปลายสายเงียบไป ก่อนจะพูดประโยคเดียว ขอให้โชคดี หนึ่งสัปดาห์ต่อมา งานแถลงข่าวระดับชาติถูกจัดขึ้นที่อาคารกองบัญชาการ หัวข้อคือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม มีรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูง นักข่าวและตัวแทนองค์กรต่างประเทศเข้าร่วมเต็มห้อง บนเวที มีโต๊ะไม้อย่างดี พร้อมเก้าอี้หรูหรา ชื่อของเจ้าหน้าที่ระดับสูงติดเรียงราย แต่สายตาทุกคู่หันไปที่หทัยรัตน์ เมื่อเธอขึ้นพูด เธอเริ่มด้วยน้ำเสียงมั่นคง กล่าวถึงการทำงานร่วมกับหลายหน่วย การเปิดโปงขบวนการภายใน และความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่ช่วยกันเก็บข้อมูล แล้วเธอหยิบแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์ที่ต่อจอขนาดใหญ่ ภาพปรากฏขึ้นทีละภาพ ชื่อปรากฏขึ้นทีละชื่อ ตารางการโอนเงิน ใบเสร็จ เสียงแอบบันทึกบทสนทนา และแม้แต่ภาพการพบปะของข้าราชการกับนักขายยา ห้องทั้งห้องเงียบกริบ เจ้าหน้าที่บางคนหน้าซีด รัฐมนตรีบางคนค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้อง นักข่าวเริ่มจด กล้องเริ่มแพน สื่อถ่ายทอดสดเริ่มตัดเข้ามาหทัยรัตน์พูดประโยคสุดท้าย ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นที่สุดในชีวิต ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับความยุติธรรมจากคนที่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่จากระบบที่ปกป้องคนผิด เสียงปรบมือดังขึ้น บางคนลุกขึ้นยืน บางคนยังนั่งเงียบ แต่ไม่มีใครกล้าหยุดเธออีกต่อไป ท้ายที่สุด เสียงของร้อยตำรวจโทหทัยรัตน์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงของตำรวจหญิงคนหนึ่ง แต่มันคือเสียงของความกล้าหาญ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุกขึ้นยืนท่ามกลางอำนาจมืด และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศ เธอพิสูจน์ให้เราเห็นว่า แม้จะอยู่ในระบบที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน แม้จะถูกกดดันถูกขู่เข็นหรือแม้แต่พยายามลอบสังหาร แต่หากเรายืนหยัดในความถูกต้อง ความจริงก็จะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เรื่องราวของเธอ ไม่ได้จบเพียงแค่การแถลงข่าว แต่มันเพิ่งเริ่มต้นเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลง จากประชาชนสู่ระบบ จากระบบสู่อนาคตของชาติ แล้วคุณล่ะ คุณกล้าที่จะพูดความจริงไหม คุณพร้อมจะลุกขึ้นต่อต้านความอยุติธรรมรอบตัวหรือยัง แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากเห็นเปลี่ยนในสังคมของเรา หรือคุณมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับความกล้าหาญแบบนี้บ้าง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ต่อไป และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณได้รู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้ต้องการอำนาจ แต่ต้องการหัวใจที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่องของเราไว้ตอนนี้เลย เพราะเราคือช่องที่รวมเรื่องเล่าอิงชีวิตจริง ที่จะปลุกแรงบันดาลใจจุดไฟในใจคุณ และอาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกใบนี้ไปตลอดกาล เรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องของคุณเองก็ได้ เพื่อไม่พลาดทุกตอนของเรื่องเล่าทรงพลังบนช่องนี้